ได้เห็นบรรดาผู้ที่เกิดศรัทธาต่อวัดพระธรรมกายแล้วก็อาจจะเกิดความสงสัยนะคะว่า วัดมีกลไกอะไรถึงสามารถที่จะสร้างศรัทธาในหมู่ผู้คนที่สนใจและเข้าไป ดูเรื่องของวัดพระธรรมกายนะคะตลอด สี่สิบห้า ปี ตลอด สี่สิบสาม ปีค่ะในการเผยแผ่แนวทางของวัดพระธรรมกาย ถ้าไปดูกลไกของวัดนี้จริงๆก็อาจจะได้เห็นกลไกที่เดินหน้าแนวทางของวัดพระธรรมกายผ่าน สำนักงานเขตการศึกษาประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยนะคะติดตามรายงานจากคุณหทัยรัตน์พหลทัพค่ะ
เด็กๆเขามีความสุขที่จะไปรับละ เราจะปูแนวทางที่ดีให้เขาในการที่จะช่วยกัน บำรุงพระพุทธศาสนาของเรา ส่วนผู้ปกครองก็ร่วมบุญค่าน้ำปานะถวายพระธุดงค์ด้วยค่ะ สาธุเจ้าโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่นะจ๊ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งจากคลิปวิดีโอในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
นี่ นางโรงเรียนศาสตร์ศึกษาบางพุทธจำนวนสามอ๋อ
เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
เข้าใจนะ
ทางช่อง ดี เอ็มซี
นี่จ้ะจากการสละชีวิตของท่าน
หรือช่องธรรมกายมีเดียแชนแนล
ก็ได้บรรลุธรรมกาย
ที่พระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโย
สำคัญนะตรงนี้เนาะ
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ที่ระบุว่าเป็นสิ่งประสบความสำเร็จ ที่สามารถดึงเยาวชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่แนวความคิดวิชาธรรมกาย
วีสตาร์ล้านคนนี่เนาะ
โรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งในหลายแห่งที่ส่งนักเรียนเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมะกับวัดพระธรรมกาย เริ่มส่งนักเรียนชั้นประถมและมัธยมกว่า หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมอบรมในโครงการเด็กดีวีสตาร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งต้องใช้เวลาหนึ่งคืนสองวันตามหลักสูตรฟื้นฟูศีลธรรมของโลก
นำความรู้ที่เราได้จากการอบรมมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก็รู้สึกเสียใจค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ออกมามันไม่เหมือนกับที่หนูไป เพราะว่าตอนหนูไปเขาแบบว่าสอนดีอบรมดีอะค่ะ แต่เขาวิพากษ์มาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาในภาพพจน์ที่มันเสียๆคือมันตรงข้ามกับความรู้สึกของหนู
อืมค่ะ แล้วตอนนี้ถ้าหากว่าหนูมีโอกาสก็กลับเข้าไปอบรมกับพระธรรมกายอีกหนูจะกลับเข้าไปอีกไหมคะ
ไปค่ะ ไปแน่นอนค่ะ
อืมอันนี้เพราะอะไรคะ
ก็ เขา อบรมดีอะค่ะ คือเขาให้ความรู้ดี ก็ แบบว่ามันดีค่ะ คือพวกหนูก็อยากกลับไปอีก
การอบรมทุกครั้ง ผู้เป็นเจ้าภาพคือวัดพระธรรมกาย จะเป็นคนอำนวยความสะดวกในการรับส่ง รวมถึงดูแลอาหารการกินให้กับนักเรียนเข้าร่วมโครงการ นักเรียนจากโรงเรียนแห่งนี้เคยเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมะจากวัดพระธรรมกายหลายรุ่นนะคะ และจนถึงตอนนี้ก็ยังมีโครงการอบรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าโครงการอบรมของวัดพระธรรมกายจะทำให้คนเป็นคนดี และจะช่วยพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นค่ะ
มันเห็นผลเกิดผล
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าได้รับหนังสือเชิญชวนจากสำนักงานเขตการศึกษาประจำจังหวัดเป็นประจำทุกปี
เขาก็เกิดความ กัน เป็นๆนะมีอะไรแกจะเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของวัดมา มา
ซึ่งเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีจึงส่งนักเรียนเข้าร่วม
ของธรรมกายก็อาจจะใช้วัตถุเป็นเป็นตัวที่จะดึง จิตให้มันนิ่ง นะใช้ลูกแก้วใช้อะไรเงี้ยนะเป็นก็เป็นเทคนิคมันก็แล้วแต่ แต่คำสอนผมว่ามันก็เขาก็เอาเอามาจาก จากจากไอ ของของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ผิดเพี้ยนหรอกพูดถึงนะ ผมก็ เข้าไปสัมผัสแล้วก็โอเคเขาก็ดี มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาตั้งใจที่จะทำด้วย ตั้งใจที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งโลก นี่นี่นี่ นี่คือแนวคิดของเขาเลยนะ
ขณะที่อีกหลายโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาเดียวกัน ปฏิเสธการเข้าร่วมโครงการ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้บอกว่า ภายหลังการปฏิเสธก็จะมีแรงจูงใจเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แต่ละโรงเรียนส่งนักเรียนเข้าร่วมอบรม
มันก็มีโปรชัวร์มามีอะไรมา อย่างนั้น นะก็มีก็แนะนำ ให้เอกสารก็คือมีสิ่งตอบแทนมีแรงจูงใจนั่นแหละ ก็หลายคนผู้บริหารหลายคนเขาก็ เขาก็ไปกัน แต่พี่เองไม่ไป
ฮิตเลอร์เนี่ยตอนเริ่มเผยแพร่ลัทธินาซีเนี่ย เริ่มจากนักศึกษาในมหาวิทยาลัยก่อน คนหนุ่มคนสาว พอคนหนุ่มคนสาวรวบรวมได้เป็นปึกแผ่น เกิดเป็นยุวชนขึ้นมาก็ก้าวไปสู่เจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทใหญ่ๆในเยอรมันขณะนั้นก็ให้เทเงินเข้ามา สนับสนุนฮิตเลอร์ทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งขึ้น แล้วในที่สุดก็ก้าวขึ้นมากลายเป็น จอมเผด็จการ สร้างอาณาจักรตัวเอง เช่นเดียวกันครับ อาณาจักรของวัดพระธรรมกายก็เริ่มจากนิสิตนักศึกษานะครับฝึกอบรมธรรมทายาท ยึดครองชมรมพุทธต่างๆ ทั่วประเทศ นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นแผนการที่ชัดเจนละมุนละม่อมมาก
การเผยแผ่แนวความคิดวิชาธรรมกายเข้าสู่เยาวชนครั้งแรก ตามโครงการธรรมทายาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เริ่มจากการให้นิสิตนักศึกษาเข้าร่วมอบรมธรรมะ จากนั้นจึงขยายการอบรมธรรมะเข้าสู่นักเรียนชั้นประถม มัธยม และอนุบาลตามโครงการต่างๆ ซึ่งวัดพระธรรมกายจะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายในการอบรมทั้งหมด ทุกปีจะมีผู้อุปสมบทหมู่ตามโครงการธรรมทายาทไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน หทัยรัตน์ พหุนทัพ ThaiPBS รายงาน